นับเวลาถอยหลัง 33 วัน Nintendo Switch 2 วางจำหน่าย ก็มาพูดเกี่ยวกับเกม 33 กันหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็ประมาณ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็มาทักทายเพื่อนๆกับตัวคลิปเขาดาวนับถอยหลัง 33 วันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่โยงมาให้ได้พูดกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นเลข 33 ผมก็นึกถึงตัวเกม 33 แหละนะครับ ที่คนไทยเราเรียกสั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าชื่อเต็มๆก็ Obscure Expedition 33 นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ผมเองก็ติดกันอย่างงอมแงมอยู่นะครับ ก็เลย อยากจะเอาใจช่วยนะครับกับตัวเกมที่จะบอกว่าน้ำดีเลยแหละนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะกินใจ แล้วก็เป็นตัวเกมที่เหมาะนะครับกับการเล่นในแบบโหมดพกพามากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะแตกออกไปได้หลากหลายทิศทางนะครับ ดังนั้นในการที่จะเล่นแบบจริงจังนะครับ กับการต่อหน้าจอมอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอสมาร์ททีวีใหญ่ๆนั้น มันก็อาจจะเป็นบางครั้งคราวนะครับ แต่บางช่วงบางเวลาก็อยากจะชิลนะครับกับตัว quest ต่างๆ หรือว่ามินิเกมต่างๆ ที่มีให้เล่นใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการฟาร์มนะครับ เก็บเลเวลนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับ กับการเล่นบนตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับ มันเหมาะจริงๆกับตัวเกม 33 นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้า Switch 2 วางจำหน่ายนะครับ แล้วไปได้สักประมาณ 2-3 เดือน หรือว่าภายในปีนี้นะครับ เกม 33 นะครับ มีการ port ลงให้กับ Nintendo Switch 2 โอ้โห ผมเชื่อว่ายอดขายเนี่ยมันจะยิ่งพุ่งทะยานไปอีกอย่างมากมายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังคงเป็นห่วงนะครับ ว่าถ้ามันจะ port เนี่ยมันจะไหวไหมล่ะนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าไหว ผมก็ต้องบอกว่าไหวแหละนะครับ แต่ถ้าถามผมผมก็ยัง70 ไม่ค่อยจะไหว 30 ไหว 30 ที่ไหวนี่ก็คือต้องเคี่ยวเข็นให้ทางนักพัฒนานะครับ หรือทีมงานเนี่ยช่วยทำการ optimize นะครับหักนู่นหักนี่ออกนะครับ หรือว่าลดบั่นทอนตรงส่วนต่างๆออก ผมว่าเทคนิค upscale บางทีก็อาจจะไม่ค่อยไหวนะครับ กับตัวเกมระดับ Triple A ตัว 33 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้เล่นนะครับ ก็จะแบบโอ้โห มันจัดจ้านจริงๆนะครับ กับการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆนะครับ ของตัว Unreal Engine 5 นะครับ เรียกว่ามันออกแบบมาด้วยตัวศักยภาพที่ ต้องอยู่บนตัวฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพ อยู่ในยุคใหม่ๆนะครับ generation ใหม่ๆนะครับ แต่อย่าลืมว่า Nintendo Switch 2 ตัว chipset ของทาง NVIDIA นะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้ตัว chipset ที่เป็นตัว custom นะครับ พอมันเป็น custom เนี่ย ถ้า Nintendo Switch 2 นั้นมีการเก็งหรือว่ามีการประเมินไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าเทคนิคต่างๆที่อยู่ในตัว Engine ในการพัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Unreal Engine นะครับ หรือว่า Unity นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ ที่มักจะใช้ในเรื่องของตัว ฟังก์ชันที่ นักพัฒนาชอบจะใช้กันนะครับในเรื่องของตัวแสงเงานะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ใช้เทคนิคของการ upscale ตัวภาพนะครับซึ่งผมก็มองว่า Nintendo Switch 2 ก็น่าจะ ใส่ในเรื่องของตัวฟังก์ชันนี่แหละ เข้ามารองรับไว้แล้วนะครับแต่ไอ้ที่รองรับเนี่ยตัวประมวลผลมันจริงๆเนี่ยมันจะทำการรีดประสิทธิภาพออกมาได้แรงพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าถ้ามันแรงไม่พอนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันอย่างตัวเกมที่ชื่อว่า Elden Ring นะครับที่จะลงให้กับบนตัว Nintendo Switch 2 นี่แหละนะครับว่าเทคนิคต่างๆที่ทางค่าย From Software ดึงเอามาใช้บนตัว Switch 2 นะครับซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่า From Software คงจะพิถีพิถันกบนู่นกบนี่นะครับหักลบนู่นหักลบนี่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอาแบบนี้แหละนะครับมันเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับกับตัว Nintendo Switch 2 นะครับก็จะได้รู้กันว่าตัวเกมที่เป็นแนวลักษณะแบบ Open World เนี่ยมันจะไหวไหมนะครับกับ Nintendo Switch 2 ในแง่เรื่องของตัว Frame Rate นะครับถ้ามาแบบ 25 เฟรม 30 เฟรมแล้วโอ้โหก็แบบอาจจะแบบเกาหัวกันแกรกๆอีกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวคลิปนับถอยหลัง 33 วันกับตัวเกม 33 นะครับที่เราเองก็หวังว่าขอให้ลองสักทีเถอะกับตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับก็คงจะเป็นข่าวดีนะครับถ้าหากได้ลงจริงๆนะครับและเพื่อนๆล่ะครับอยากจะเล่นตัวเกม 33 บนตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ต่ออีกหรือไม่ถ้าหากเล่นจบแล้วนะครับบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆก็เข้ามาบอกกล่าวทักทายนะครับกับเพื่อนๆต่างๆที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมเองไปลุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ